สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมพาแม่น้องกวางมาจับเขียดอีโม่พี่น้องนะครับ นี่แหละครั้งแรกของแม่น้องกวางนะครับ ที่ออกมาจับเขียดอีโม่นะครับพี่น้อง นี่ แต้มแรกพี่น้อง นี่เด้อตัวเขียดโม่มือผมกระเหลี่ยจะหน่อย อ่ะไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิได้หลายบ่ได้หลายหน้าเพิ่นไถไหมพี่น้อง สิไปเก็บไปมกกันละ ไปย่างไปเพิ่นหาเพิ่นเพิ่นเห็นตาเห็นอีโม่บ่ อืมให้เพิ่นลองหาเบิ่งก่อนพี่น้อง ไปครับไป อ่ะพอแล้ว ว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วว่า เอานี่ดิอืมครับ ใส่ถุงมือผมเลยพี่น้อง <laughs> ไปครับย่างซองซองเบิ่ง ไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะครับ นี่นะน้ำก่อนสีไทยเพิ่น น้ำก่อนสีไทยที่เพิ่นไทยน่ะแต่ว่าซองเบิ่งตาเอา นั่นตัวหนึ่งพี่น้องยุบ อ่ะแม่น้องกวางจับนั่น ฟับ นี่ นี่พี่น้อง หน้านี่มีมีโตอยู่
โดดมาแล้ว
เฮ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวมาแล้วพอว่าเอาลงมึง มึง ไอ้วะ
บ่เหลือ
บ่เหลือรุดดิ
ได้เนาะ
เอาเออหมานี่เดียว
โดดมาเองเลย
เพิ่นบ่เคยจับเพิ่นก็จับได้อยู่ดอกโอเคพี่น้องแต่แม่น้องกวางบ่บ่กินเลยครับก็เอาไปให้
ให้ลูก
ให้ลูกชายเพิ่น เอาไปพี่น้องดูน้ำกันยาวๆเอาปล่อยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วพุ่น เอาน้ำคูบเบิ่งไหนบ่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทันบ่ <laughs> เอาพอแล้วพี่น้องเห็นตาแล้วนี่ เห็นมองไฟข่อย นั่นน่ะปั๊บ อืม นี่พี่น้องตัวนึงนี่เห็นบ่มองไฟผมนี่
นี่เด้อ
ไฟผมสีขาวๆนี่ ปั๊บ นี่ตัวมัน เอาถุงมือตัวนี้ นี่ครับตัวเขียดอีโม่เด้อ นี่แหละครับ นี่ใบตองนี่เห็นบ่ใบตองไฟ เอาใบตองขึ้น เออนี่บ่ใบตองใบนี้เออ นั่นละเห็นบ่ปั๊บ
พอเรื่อง
ใส่ถุงมือพอแล้ว <laughs> ให้แม่น้ำกวางมันจับ โอเคเนาะครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นผลงานเบิ่งพี่น้อง นะครับค่อยๆจับไปจังซี่ละ ได้ ได้เวลากะกลับ อ่ะลุ้นๆเบิ่ง สิมีอยู่พี่น้องบ่ค่อยหลายพี่น้องมันบ่ฮ้อน ถ้ามันฮ้อนเราเอานี่เนี่ยตัวนึงพุ่นจุดไฟ ไปแล้ว เห็นบ่นั่นออกแล้ว ปึ๊บ มานแล้ว จับเป็นอยู่เรื่อยพี่น้องปั๊บปั๊บอยู่นี่ตัวบ่ใหญ่ครับ ไปนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยรุ่นในนั่นน้ำกันไปครับผม โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้องที่ลงน้ำละ บกล้าลงน้ำมันหนาวอุ้ยลงดีว่ะ เดี๋ยวให้เพิ่ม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  เอา โอ้ใหญ่แต่ตัวนี้ เห็นบ่ ไหน อิหยังก็มีอาญาอยู่ โอ้ย จับดีเลยโอ้ตัวใหญ่เลย
ไป
มันบ่ลงน้ำดอก โอ้ยมันเขาในดื่มเห็นบ่
จับมาใส่จับมา
เออกาแฟลงไงละเอาหมูใจ
ใส่จับมาใส่
นั่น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 ไฟก่อยย่องนั่นน่ะ เอาก็ปล่อยตัวนั้นไป
ไม่ได้ปล่อยเลยจับเลย
เอาใส่เลยเอาใส่เลยเอาเอาใส่เลย
เฮ็ดอีหยังนี่
ใส่คำไง
เนาะอุ้ยอุ้ย
นี่แหละใส่ขาคำไงอืม
อืม ของดีเนาะ
อืมแอะแอะไหน เอาใส่
เอาตัวนี้นะ
มาใส่มาใส่ กลับบ้านแล้วครับพี่น้องนะครับเป็นผลงานกับแม่นางกวาง หลังจากเก็บมา เป็นแต่อันแนวใส่กับบักไงเนาะให้มันก็ดูหอดรถเหรอ
ได้หลายเด้
ไม่หลายปานใด
เปิดเบิ่งนะ อืม
โอ้โอ้พอได้อยู่พี่น้อง ไปครับโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ให้แม่นางกวาง บ๊ายบายไปสวัสดีครับ